ที่สุโขทัยจะพาไปดูซานตาคลอสกุมารไอ้ไข่โอ้โหรอบนี้มาแปลกแล้วก็ให้อะไรดีๆด้วยค่ะ
อุ๊ย มัน
พาคุณผู้ชมมาหน่อย
มันเลยเทศกาลแล้วนะคุณชิสา
เอามันก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงของ Happy New Year Merry Christmas
อา
ซานต้าไข่
เออ
ซานต้าไข่
ซานต้าไข่ is coming to town
<laughs> เออมากันที่ภายในถ้ำเศรษฐีวัดหนองทองตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะหลังจากที่ผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมาเนี่ยทำให้หลายคนได้โชคได้ลาภ
นี่ อืม อ๋อ
ก็เลยมีคนกลับมาที่นี่ค่ะมาถวายน้ำแดงชุดทหารของเล่นพวงมาลัยให้แก่กุมารไอ้ไข่เหนือตลอดทั้งวัน นะคะ
All day all day all night
จะแปลเป็นภาษาอังกฤษทำไมคะ
แน่นอน
อ่ะก็พูดเผื่อชาวต่างชาติเขาดูอยู่
โอ้
เออเขาเห็นเขาก็รู้แล้ว
คือที่นี่กลางคืนเราไปได้ทำเล่น
เออมาเลยเพราะว่าเขาเขามากันบ่อยครั้งแล้วการมาครั้งนี้เรียกว่ามากันทั้งหมู่บ้าน
เออ เอ้ย
อืม
งวดที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านทั้งหมู่บ้านนะคะเขาบอกได้รับโชคจากกุมารไอ้ไข่เหนือ ก็เลยนำอะไรมาบ้างของเล่นค่ะ
นี่ ปืนกล
นะ เอออันนี้เสียงดังนิดนึงนะคะแล้วก็น้ำแดงมากมายหลากหลายขวดเรียงรายเอามาถวายให้ไอ้ไข่
เออ
นะแล้วก่อนจะกลับกันไปอย่าลืมค่ะที่จะมีการจุดธูปเสี่ยงทายแล้วก็ล้วงลูกปิงปองล้วงในไหทองนี้ด้วย
ครับ ครับ
นะคะบางคนบอกอุ้ย ไอ้ไข่ให้โชคขนาดนี้ขอตอบแทนด้วยการมอบชุดซานตาคลอสให้เลย
นี่ไง
สวมให้เลย
เออ
สีแดงสดใสเอาไว้เรียกทรัพย์รับโชคแบบนี้นะคะแล้วก่อนจะจากลากันไปดูกันสักหน่อยสิ ไหนๆก็ล้วงมาแล้วอ่ะ
เออ
ก็ได้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี้แต่
แบ่งแบ่งกันดู
แต่ก็ยังมีอีก
ยังไง
มีมีจุดธูปเสี่ยงทายให้ดูอีก
อ๋อเหรอ
แบบนี้
อุ๊ย
ก็ชัดเจนนะ
มาก บอกเลยชัดเจนมากแทบไม่ต้องคิดจินตนาการเลยคุณชิสา
<laughs> แต่ แต่มันจะออกมาแบบชัดๆหรือไม่ไม่รู้
ไม่มีใครรู้
นะคะก็
พอถึงเวลาก็นั่นแหละมันแล้วแต่ละกัน เรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมดูแล้วใช้วิจารณญาณกันด้วย
เออ ค่ะ
จ้ะ